From our hearts. We would like to remind you that our hygiene experts will take all the necessary precautions during the whole flight so that you can travel safely. We are very glad to have you on board and wish you healthy days. Thank you.
สวัสดีค่ะพ้อกันอีกแล้วกับช่องดับเบิ้ลที ชวนชิมจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้จ้าติ๊กจะพาทุกคนมาเบิ่งบรรยากาศนอกจากบรรยากาศที่พักห้องพักในอันโปรตุเกสนะจ้ามื้อนี้เป็นวันที่2ที่ติ๊กได้มาอยู่บน แผ่นดินโปรตุเกสนะจ้า ก็เดี๋ยวติ๊กจะพาไปชมบรรยากาศห้องพักนะจ้าว่าการเป็นอยู่ความเป็นอยู่ ที่พักอาศัย น่าอยู่ปานใดนะจ้า พร้อมแล้วเฮาไปเบิ่งพร้อมกันเลยจ้า สวัสดีค่ะ อันนี้คือเพื่อนร่วมงานของติ๊กนะจ้า สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเฮามาสัมภาษณ์กัน ความรู้สึกเป็นจังไดจ้ามาเหยียบแผ่นดินโปรตุเกสคือ2วันนี้
มันหนาวๆอากาศหนาว
จ้า อากาศดีค่ะ
อากาศดีมากเลยค่ะ
น้องชอบเออโอเค
จ้า
นี่เนาะเฮาสิได้เริ่มงานพร้อมกันจ้าพี่น้อง นี่ค่ะ <laughs> บ๊ายบายค่ะน้องว่าบ๊ายบายค่ะ ฝากติดตามน้ำเด้อจ้าน้องว่า ฝากเป็นกำลังใจให้แน่เดี๋ยวโอเค เดี๋ยวติ๊กสิพาไปเบิ่ง บรรยากาศที่พักนะจ๊ะในห้องว่าเป็นจังไดอันนี้ก็จะเป็นชานหน้าบ้านนะจ๊ะพี่น้องจ้า มื้อนี้พอดีว่ามื้อนี้ฝนตกนะคะพี่น้องมันก็เลยบรรยากาศก็คือตากผ้าข้างนอกบ่ได้จ้ะอันนี้ก็คือบรรยากาศข้างนอก เดี๋ยวถ้ามื้อใดฝนบ่ตกนะคะ เดี๋ยวติ๊กจะมีโอกาสติ๊กจะถ่ายคลิป บรรยากาศให้เบิ่งบรรยากาศข้างบ้านแล้วก็เพื่อน เพื่อนบ้านข้างๆเนาะจ้ะโอเคสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวติ๊กพาไปเบิ่ง บรรยากาศบ้านพักหลังนี้ก็เนาะจ้ะอันนี้ก็คือเป็นห้องแรกก้าวเข้ามาก็จะเป็นห้องกินข้าวนะคะนี่ก็โต๊ะกินข้าว สำหรับ คนงานประเทศไทยมีตู้เย็นจ้าพี่น้องจ้า นี่ค่ะ มีพนักงานรีวิวสินค้าจ้า <laughs> สวยงามค่ะน่าอยู่มากเลยมีตู้เย็น3ชั้นจ้านี่ก็เป็นห้องทำกับข้าวห้องครัวนะคะ มีเตาแก๊ส มีทุกอย่างก็มีผักอันนี้ก็คือผู้ดูแลเขาซื้อมาต้อนรับกับ พวกติ๊กเนาะจ้าว่าไว้เฮ็ดกับข้าวซื้อให้ฟรีจ้ะเป็นสวัสดิการบริษัท นี่ก็เป็นอ่างล้างมือล้างอ่างล้างจานจ้ะ ต่อไปก็จะเป็นทางเข้าห้องค่ะหลังนี้ก็จะมีห้องพักอยู่ประมาณ3ห้องนะจ๊ะพี่น้อง บรรยากาศก็ค่อนข้างดีค่ะ น้องๆน่ารักทุกคนเลยมีแต่ผู้ออกเก่งๆค่ะเฮาอยู่กันแบบเป็นครอบครัวจ้ะพี่น้องจ้าอันนี้ก็จะเป็นห้อง
โอ้ยมาลง TikTok
อันนี้ก็จะเป็นห้องพักของ ติ๊กนะจ๊ะห้องนึงก็จะพักอยู่ประมาณ5คนนะจ๊ะพี่น้องจ้าอันนี้ก็เพื่อนร่วมห้องค่ะนี่เป็น ทีมงานเดียวกันจ้านี่ค่ะมาจากไทยนำกันค่ะ ทักทายช่องนะเร็วทักทายพี่น้องแน่สวัสดีค่ะ นี่สมาชิกเฮา <laughs> สู้ๆจ้า
สั่งงัดสั่งงัด
<laughs> มื้อนี้ฝนตกไปใส่บ่ได้ค่ะพี่น้องจ้า <laughs> อันนี้ก็นอนรอวันเริ่มงานจ้าพี่น้องจ้าช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงกักตัวแล้วก็ทำเรื่องเกี่ยวกับพวกเอกสารต่างๆนะจ้า
ปิดไฟนะคะปิดไฟ
ค่ะค่ะเดี๋ยวปิดให้ค่ะนี่จ้าก็ประมาณนี้นะคะก็ ห้องก็ค่อนข้างจะรกในจังหน่อยจ้ะพี่น้องจ้าเพราะว่าแบกมาแต่บ้านกันหลายเติบอยู่เนาะ
เบาร้ายเลย
เอา จ้าต่อไปอันเข้าไปเบิ่งห้องเพื่อนร่วมงานห้องน้องอีกคนนึงเนาะมันมี2ห้องนะจ๊ะเนาะ ห้องก็จะประมาณนี้ค่ะที่พัก สวัสดีค่ะขออนุญาตถ่ายห้องหน่อยนะคะ นี่เจอสุดหล่อของเราอีกแล้วค่ะ1คนค่ะพระเอกในท้องเรื่องค่ะนี่จ้า ทุกคนน่ารักทั้งนั้นเลยค่ะนี่ ฮะ นี่จ้าไปค่ะ ต่อไปเขาไปเบิ่งในส่วนของห้องน้ำนะจ๊ะนะพี่น้องเพราะว่าห้องนี้อาจสิบ่ได้พาเข้าไปเบิ่งนะจ๊ะเพราะว่าเขาเจ้าน่าจะพักผ่อนอยู่จ้ะน่าจะนอนอยู่เดี๋ยวเราสิมาเบิ่งในส่วนของ ห้องน้ำ ห้องส้วมนะจ๊ะหลังนี้ก็จะมีห้องน้ำ อาบกับห้อง สุขา จะอยู่นำกันเลยค่ะแต่ว่าแบ่งเป็นโซนนะจ๊ะก็จะมี ประมาณห้องน้ำห้องสุขานี่ค่ะประมาณ6ห้องนะจ๊ะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของการล้างหน้าแปรงฟันนะจ๊ะเนาะจ๊ะ อันนี้บ้านหลังนี้ก็จะมีฮีเตอร์น้ำร้อนจ้ะพี่น้องจ๋าเป็นถังเป็นแท่งใหญ่ๆเลยก็อาจจะสะดวกสบายในจักหน่อยก็โอเคอยู่ค่ะ ก็อยู่ได้ค่ะอันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำห้องอาบน้ำค่ะพี่น้องจ๋า ก็กว้างอยู่ค่ะห้องนึงก็ จะมีประมาณ5ฝักบัวนะจ๊ะอาบพร้อมกันก็ได้หรือจะอาบ ส่วนโตก็ได้จ้ะ ก็จะเป็นบรรยากาศที่พักคนงานแรงงานไทยในต่างแดน ก็จะมีประมาณนี้นะจ๊ะพี่น้องจ๋า นี่ค่ะ ติ๊กลืมบอกไปอีกเรื่องหนึ่งจ้ะพี่น้องจ๋า เวลาของที่นี่จะต่างจากไทยประมาณ 8 ชั่วโมงจ้ะพี่น้องจ๋า จะเดินช้ากว่าบ้านเฮาประมาณ 8 ชั่วโมงจ้า จ้าพี่น้องจ๋า เป็นจั่งใดจ้า บรรยากาศที่พักของแรงงานไทยในโปรตุเกสเนาะจ้า กะมื้อนี้เป็นมื้อที่สอง ติ๊กกะต้องอยู่ในช่วงกักโตจ้า กะบ่ทันออกไปไส แล้วก็ประสบกับว่ามื้อนี้ฝนตกนำจ้าพี่น้องจ๋า มันก็เลยบ่ไปไสบ่ทันได้จ้า แต่ว่าเมื่อวานน่ะ ก็ได้ออกไปซื้อของใช้จากร้านไทย คือกะร้านไทยโซนนี้จะเป็นโซนแบบว่าค่อนข้างที่จะสะดวกสบายแหน่จักหน่อยจ้ะ เพราะว่าในส่วนของเฮา เฮาได้มาอยู่บ้านพักที่ว่าใกล้กับร้านค้าร้านขายของไทยจั่งซี้จ้ะ มันก็เลยสะดวกสบายหลายอย่าง แต่ทีนี้เฮายังบ่ทันได้เริ่มงานค่ะ เพราะว่าเฮาต้องทำการกักตัวก่อนประมาณอาทิตย์หนึ่งจ้ะ ก็เลยบ่ทันได้ไปไส ก็เลยได้อยู่ติดบ้านค่ะ ได้พักผ่อน ถือเป็นการพักผ่อนจ้ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวถ้ามื้อใดฝนบ่ตกนะจ๊ะพี่น้องจ๋า คันมีโอกาสเดี๋ยวติ๊กจะไปถ่ายคลิปบรรยากาศในเขตชุมชน ในเขตหมู่บ้านของประเทศเขาให้เบิ่ง ให้พี่ให้น้องได้เบิ่ง ให้พี่ให้น้องได้เห็นนำกันกับติ๊กเนาะจ้ะ สำหรับคลิปนี้ ติ๊กกะขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อนเนาะจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ติ๊กกับเพื่อนๆ ติ๊กนำเด้อจ้า สำหรับคลิปนี้ลาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย